อ่าอันนี้สั่นสองทีนะครับต่ำนะครับ อันนี้สั่นทีเดียวนะครับเล่นสูงไปเลยครับกักห้าหกก็ได้หรืออะไรก็ได้เล่นสูงไป อ่า โอเคเอาสักเจ็ดแปดทีนะครับ ลองดู อ่านี่ก็เล่นสูงไปกักห้าหกอย่างเดียว อ่าอันนี้เข้าเป้าครับ นี่เราทดสอบอยู่นะทดสอบ อ่าอันนี้ก็เล่นต่ำครับโต๊ดไปเอี่ยวต่ำสองต่ำก็ว่าไป เอี่ยวต่ำโต๊ดเอี่ยวต่ำนะครับสองต่ำไม่โดน อ่านี่ก็เอาต่ำก็ห้าหกเลยเล่นห้าหกเล่นสูงอย่างเดียว อ่าอันนี้ก็หกเป็นเดียวแต่มันยังเป็นสูงอยู่ อ่าอันนี้ก็เล่นสูงอีกครับค่าห้าหก อ่าครับครับอันนี้ก็เอาไม่นะได้อายุสองเปิดนะครับ เช็คดูเช็คดูกล่องดู ราคาไม่แพงครับ อ่าตอนนี้ก็ลองเล่นต่ำดูครับผ่าไปก็ได้อะไรก็ได้ อ่าเล่นต่ำอันนี้ก็ต่ำนะครับ อีกสักเปิดนะครับ อ่านี่ก็เล่นกักห้าหกครับ อ่า อ่าพอพอเราก็สนใจก็ซื้อนะครับราคา สี่พันห้าร้อย ครับ ราคา สี่พันห้าร้อย แค่นี้นะครับขอรีวิวแค่นี้ครับ